แต่พระองค์ผู้ทรงเรียกพวกท่านนั้นบริสุทธิ์อย่างไร พวกท่านก็จงเป็นคนบริสุทธิ์ในชีวิตทุกด้านอย่างนั้น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 23 มิถุนายน 2023 นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้มาจากหนังสือสร้างชีวิตสมรสของท่าน ซึ่งเขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ คือ การผูกพัน ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 2 ข้อที่ 24 ได้กล่าวไว้ว่า เหตุฉะนั้นผู้ชายจะจากบิดามารดาของเขา และจะไปผูกพันอยู่กับภรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้ออันเดียวกัน คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ คำว่าผูกพันตัวกับภรรยานะคะ หมายถึง ความรู้สึกที่ผูกพันอย่างแน่นแฟ้นทำให้เกิดการเชื่อมสนิท คำว่าผูกพันในภาษาฮีบรูนั้นรวมถึงการสนิทสนม การอยู่ร่วมกัน ความสมัครสมานและความปรองดองเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน การผูกพันนั้นนะคะ เกี่ยวข้องกับการยึดมั่นในคำสัญญา การรับประกันว่าจะถือปฏิบัติ และให้ความมั่นใจซึ่งกันและกัน รวมถึงความตั้งใจที่จะปฏิบัติสิ่งนั้นให้เกิดขึ้น กับการตัดสินใจอย่างประจักษ์แจ้งในจิตใจ ถึงการสร้างความผูกพันเชื่อมสนิทนั้น ให้ถาวรคงทนตลอดไป ดังนั้นนะคะ การผูกพัน จึงรวมถึงการตัดสินใจในแต่ละครั้ง และอย่างต่อเนื่อง ที่ต้องมีการยืนยันด้วยความมั่นใจอย่างสม่ำเสมอ คู่สมรสนั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะผูกพันกันได้อย่างเต็มร้อย จนกว่าเขานั้นได้ตัดสินใจยุติการยึดติดกับครอบครัวบิดามารดา เพื่อรักษาและพัฒนาการผูกพันตัวต่อกันและกันต่อไป ความเย่อหยิ่งความเห็นแก่ตัวและปัจจัยระหว่างคนสองคนนะคะ ที่จะทำให้เกิดความยากลำบากในการผูกพันกัน เช่น ปัญหาในด้านการสื่อสาร การพูดคุย การแข่งขันชิงดีกัน และปัจจัยภายนอก เช่น ความกดดัน เรื่องเงิน การงาน พ่อแม่ สะใภ้ เป็นต้นนะคะ พระเจ้านะคะทรงให้ความสัมพันธ์กับการผูกพันกัน ในพระธรรมมาลาคีบทที่2ข้อ15ถึงข้อ16ได้กล่าวไว้ว่า พระองค์ทรงทำให้เขาทั้งสองเป็นอันเดียวกันมิใช่หรือ แต่เขายังมีลมปราณแห่งชีวิตอยู่และทำไมเป็นอันเดียวกัน เพราะพระองค์ทรงประสงค์เชื้อสายที่ตามทางของพระองค์ ดังนั้นจึงเอาใจใส่ต่อจิตวิญญาณของเจ้าให้ดี อย่าให้ผู้ใดทรยศต่อภรรยาคนที่ได้เมื่อหนุ่มนั้น เพราะพระเยโฮวาห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสว่า เราเกลียดชังการหย่าร้างเพราะคนหนึ่งปกปิดความทารุณด้วยเสื้อผ้าของตน พระเยโฮวาห์จอมโยธาตรัสดังนี้แหละ เพราะฉะนั้นจงเอาใจใส่ต่อจิตวิญญาณของเจ้าให้ดีอย่าเป็นคนทรยศ คุณผู้ฟังที่รักค่ะ การหย่าร้างนะคะซึ่งเป็นผลจากความล้มเหลวในการผูกพันกันเป็นสิ่งหนึ่งที่พระคัมภีร์ได้กล่าวว่าพระเจ้าทรงเกลียดชังที่ทรงรู้สึกเช่นนั้นก็เพราะทรงสร้างเราขึ้นมาให้มีความเป็นหนึ่งเดียวกัน และความเป็นหนึ่งนั้นนะคะอาจทำให้เกิดขึ้นได้ในชีวิตแต่งงานที่สามีภรรยาผูกพันกัน ตามแบบที่พระเจ้าได้กำหนด พระองค์นะคะทรงวางแผนให้ชีวิตแต่งงานประสบความสำเร็จ และทรงถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง อีกทั้งยังทรงปรารถนาให้เราได้มีประสบการณ์ชีวิตอย่างดีที่สุด การผูกพันนะคะ commitment นั้น เป็นทางเดียวที่จะทำให้เรามีเสรีภาพในการเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องเสแสร้งเพราะไม่ต้องกลัวการถูกปฏิเสธ นะคะ คุณผู้ฟังที่รักค่ะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ลูกอธิษฐานที่คู่สมรสของลูกจะมีความสัมพันธ์ที่ดีผูกพันกันเป็นคู่สมรสตามน้ำพระทัยของพระองค์ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ และพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ